เอาแล้วไงสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้มีหนังสือประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ โดยระบุว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าปีหน้าที่มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งล่าสุดนะฮะ นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนายสมพรใช้บางยาง ก็ได้มีหนังสือแถลงการออกมาเลยนะว่ายังไม่ยืนยันหรือว่ายังไม่ตอบรับที่จะเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า เนื่องจากต้องมีงบประมาณมหาศาลนะฮะทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยไม่มีงบขนาดนั้นต้องรอรัฐบาลสนับสนุนไว้อย่างนั้นนะฮะถึงการจัดการแข่งขันระดับโลกมีนักกีฬาระดับนานาชาติมามากมาย รัฐบาลต้องให้ความเห็นชอบถึงจะจัดได้เพราะงบประมาณต่างๆมาจากรัฐบาล ซึ่งนี่ก็เป็นข่าวล่าสุดเลยนะฮะว่าวอลเลย์บอลหญิงปี สองพันยี่สิบห้า วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยเราจะเป็นเจ้าภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยยัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะ อยู่ที่รัฐบาลชุดใหม่นะฮะกำลังจะตั้งรัฐมนตรีว่าจะมีงบประมาณมหาศาลที่จะมาจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าการจัดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยต้องใช้งบประมาณประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะฮะ ซึ่งงบตรงนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลอนุมัติก็ต้องไปหางบตรงนี้ละฮะมาจัดนะถึงจะได้จัด นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะ เอฟ ซี คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ทัพวอลเลย์สาวของเราต่อไปอัปเดตข่าวสารนั้นสั้นสวัสดีครับ